สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับ วันนี้จะมาทำการทำนายดวงความรักนะครับ ตามวันเกิดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวพุธกลางวันนะครับ สวัสดีชาวพุธกลางวันทุกท่านด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ หมอตุลขอแสดงทัศนะส่วนตัวนะครับ ขอเกี่ยวกับความรักของหมอตุลก่อนนะครับ คนเรานะครับผมจะมีความรักดีๆได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ จะต้องยอมรับในเรื่องของความแตกต่างระหว่างเพื่อนมนุษย์ก่อนนะครับผม คนเราเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับ อย่างถ้าเราเกิดมาเป็นผู้ชายก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม เพื่อจะได้ใช้แรงงานนะครับผม เพราะว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยจะใช้แรงงานในการหาอาหารนึกออกไหมครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรง ฮอร์โมนข้างในก็เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับ ส่วนเพศหญิงนะครับ ผู้หญิงนะ เกิดมาก็จะมีร่างกายที่อ่อนโยนนุ่มนิ่มนะครับ ฮอร์โมนข้างในก็จะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ เพื่อจะได้เอาไว้ดูแลปกป้องครอบครัวนะครับผมดูแลลูกหลานแล้วก็ให้ความอ่อนโยนอ่อนอบอุ่นกับผู้ชายนั่นเองนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเกิดมาก็ต่างกันแล้วนะครับผม แล้วก็อะไรที่ต่างกันอีกความรู้และประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ กว่าจะโตขึ้นมาได้ก็แตกต่างกันอีกนะครับ ดังนั้นนะครับผมเราก็ต้องยอมรับในเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดข้อเสียซึ่งกันและกัน ไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน ความรักก็จะไม่บังเกิดขึ้นนะครับ ความรักที่แท้จริงนะ คบกันใหม่ๆเปิดกันแต่ด้านดีนะครับ รอเปิดด้านเสียกันก่อนและยอมรับมันให้ได้นะครับ และหลังจากที่ยอมรับในตัวตนนะครับ ยอมรับในข้อเสียแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับ เหมือนการผสมสีนะครับ คนนึงอาจจะเป็นสีแดง คนนึงอาจจะเป็นสีเหลือง เอามารวมกันอ่ะกลายเป็นสีชมพู อันนี้ก็จะเริ่มหาจุดร่วมแล้วนะครับ พอหาจุดร่วมร่วมแล้ว ก็เติบโตไปพร้อมกันนะครับแก้ข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับ อ่า มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีซึ่งกันและกันนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงอยู่ฝ่ายเดียว แล้วอีกฝ่ายไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อันนั้นเรียกว่าการไล่ตามความรักนะครับ ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่ดีคือการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปพร้อมกันนะครับ เพื่อจะได้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณไปพร้อมกันนั่นเองนะครับผม ก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยยั่งยืนและแข็งแรงนะครับ ตามหลักพุทธศาสนาเรียกว่าศีลเสมอกันหรือทางสายกลางนั่นเองนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมถ้าใครอยากจะดูในช่วงไหนนะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ หมอตุลได้แบ่งการทำนายออกในเป็น timestamp ไว้ให้นะครับผม คนมีคู่ คนมีคนคุยและคนโสดนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลย อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับ ที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผม ขอดวงความรักคนมีคู่นะครับผม ที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของชาวพุธกลางวันชาวพุธกลางวันนะครับผมในช่วง ต้นเดือนนะครับผมต้นเดือนเนี่ยมีปัญหาเข้ามาในชีวิตเลยนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับชาวพุธกลางวันนะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสน่ห์รุนแรงจนเกินเหตุนะครับผมทำให้นะครับผมอาจจะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจขึ้นมาก็เป็นไปได้นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะมี King of Cup ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเสน่ห์รุนแรงมากนะครับอาจจะมีใครเข้ามาชอบนะครับผมชอบคุณหรือชอบคู่ของคุณนะครับทำให้เกิดการระหองระแหงไม่ไว้วางใจขึ้นซึ่งเข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณนะที่เจ้าชู้หรือว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาก็ต้องคิดถึงคู่ของคุณด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกระทบกระเทือนถึงความสัมพันธ์ได้แต่อย่างไรก็ตามไม่ถึงขั้นทะเลาะกันใหญ่โตนะครับเพราะว่าเป็นแค่ห้าไม้เท้านะครับอาจจะแค่ปะทะคารมกันเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามลดลดลงบ้างนะครับเสน่ห์คุณน่ะหรือว่าคู่ของคุณนะถ้าเขาเสน่ห์รุนแรงคุณก็จำเป็นต้องทำใจบ้างนะครับเพราะว่าถ้าถ้าคุณชอบเขาเพราะเสน่ห์เขานึกออกไหมครับแต่ถ้าหากว่าคุณไปแบบตั้งแง่ว่าโอ๊ยอย่ามาให้ใครมาชอบอันนี้เราห้ามคนอื่นเขาไม่ได้นะครับห้ามจะห้ามได้ยังไงก็เสน่ห์มันแรงอะทำยังไงได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมต้องปล่อยวางในเรื่องตรงนี้บ้างนะครับในเมื่อคุณเลือกเขามาเป็นคนรักแล้วนะครับและคุณก็ชอบคนที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครมาชอบคนของคุณบ้างหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะครับก็ต้องอธิบายให้คนรักเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยอย่างที่บอกนะว่าคนเรามันจะต้องยอมรับซึ่งกันและกันก่อนนะครับในเมื่อคุณตัดสินใจเลือกเขามาเป็นคนรักแล้วนะครับก็ต้องยอมรับในจุดนี้ของเขาด้วยนะครับจะให้เขาลดเสน่ห์ลงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากแล้วคนมันมีเสน่ห์อะทำอะไรคนก็ชอบอันนี้มันก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> จะจะให้ลดลงแต่ยังไงก็ตามก็ต้องคำนึงถึงคนรักไว้บ้างนะครับจะคุยอะไรกับใครจะไปแบบว่าบางทีเราไม่รู้ตัวนึกออกไหมครับบางทีเราอาจจะไปหว่านเสน่ห์ใส่ใครไม่รู้ตัวอันนี้เราก็ต้องคิดถึงใจคนรักอย่างที่หมอตุลบอกไว้นะการเปลี่ยนแปลงร่วมกันคือการเติบโตที่ดีที่สุดนะครับคุณก็ลดลดเสน่ห์ของคุณลงมาบ้างหรือคนรักก็ตามนะครับอ่าถ้าเขาถ้าเขาไม่ไม่ฟังบ้างอะไรก็ต้องบอกเขาบ้างเอ้ยเดี๋ยวมันมีปัญหากันนะเธอเสน่ห์แรงเกินเวลาไปคุยกับใครอธิบายดีๆนะครับสื่อสารกันให้เข้าใจนะครับการสื่อสารนะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์และความรักนะครับถ้าคุณสื่อสารไม่ดีนะครับผมมันก็จะทำให้ความรักเนี่ยมันมีปัญหาแบบที่ไม่น่าจะมีได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับอ่ะเตรียมตัวเลยนะครับปัญหาสงบลงแล้วนะครับเพราะว่านะครับผม ต่างฝ่ายต่างปล่อยวางไม่รู้ว่าเพราะมาฟังคลิปหมอตุลหรือเปล่านะครับแต่จะมีภาพของการที่ปล่อยวางเออช่างมันเถอะมันเป็นอย่างนี้แหละเสน่ห์มันแรงอย่างนี้แหละไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับทำให้มีความหวานชื่นซึ่งกันและกันเข้ามาอีกรอบนะครับในช่วงกลางเดือนรอกลางเดือนเลยนะแล้วก็มีเกณฑ์นะอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะความรักของคุณนะและคู่รักนะครับอาจจะเป็นความรักในแดนไกลก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามี The World มีทั้ง The World มีทั้งหกดาบขึ้นมาเลยนะครับอาจจะเป็นความรักที่อาจอยู่กันคนละซีกโลกคนละจังหวัดก็เป็นไปได้ทำให้มันคิดเยอะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่าคิดเยอะนะครับผมอย่าไปกังวลมากเกินไปว่าคนรักทำอะไรเนาะถ้าคุณอยู่ในความรักในแดนไกลนะครับผมความไกลความห่างนี่แหละครับผมตัวที่มันจะทำร้ายนะครับทำร้ายก็คือทำร้ายจิตของคุณเองนะครับคิดเยอะคิดซับคิดซ้อนคิดนู่นคิดนี่คิดอยู่นั่นแหละวนไปวนมาอย่าไปคิดนะครับปล่อยวางนะครับผมอย่าให้ความไกลมันมาทำร้ายนะครับใช้ความไกลให้เป็นประโยชน์นะครับอ่ะไกลกันก็ดีจะได้แบบว่าคุณจะได้มีเวลาของของคุณนะครับในการที่จะทำอะไรในการที่ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะยิ่งคนรักอยู่ไกลยิ่งดีนะครับคุณจะได้มาโฟกัสกับการสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราก็มีภาระมีหน้าที่ที่เราจำเป็นจะต้องทำเช่นกันนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะครับเขาอยู่ไกลนะก็ปล่อยเขาบ้างนะครับไม่ใช่ไปตามจิกตามคิดมากตามอะไรห่วงอยู่นั่นแหละมันก็จะทำให้มีปัญหาซึ่งกันและกันได้อะแต่อย่างไรก็ดีนะครับมีเกณฑ์ของการที่มีการปรับจูนซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็ในช่วงปลายเดือนเลยนะปลายเดือนเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ smooth กันเลยนะครับค่อนข้างที่จะรักกันหวานเลยนะอ่ามีความโรแมนติกกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อาจจะมีการปะทะคารมเรื่องเรื่องของเสน่ห์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รุนแรงจนเกินเหตุแล้วล่ะครับผมแต่อย่างไรก็ตามมันจะมีภาพของการที่หาจุดตรงกลางร่วมกันได้อ่าแต่ว่าก็อาจจะมีแบบว่าทางเลือกเช่นกันนะครับสนุกกับทางเลือกสนุกกับการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มมีอ่ามีอันนี้ต้องยอมรับเหมือนกันนะอาจจะมีใครมากุ๊กกิ๊กมาอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณยังโฟกัสอยู่ที่คู่รักอยู่นะยังมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันอยู่นะอันนี้อันนี้หมอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสี้ยมหรืออะไรนะครับแต่มันก็มีแหละแต่มันก็อยู่ที่ความแข็งแกร่งมาทดสอบจิตใจอ่ะถ้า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 พูดถึงมีใครเข้ามานะครับมันก็จะเป็นการทดทดสอบจิตใจของคุณหรือเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายต่อให้จะมีใครก็ตามนะไม่ว่าจะฝั่งคุณฝั่งเขาไม่ต้องคิดมากเลยนะเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยความเป็นคู่รักมันยังรุนแรงอยู่นะครับแล้วก็ การแบบว่าอะไรครับความที่มองไปอนาคตร่วมกันนะมองไปในความหวังซึ่งกันและกันมันก็ยังชัดเจนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะมีใครเข้ามานะครับผมเข้ามายุ่งกับคนรักของคุณหรือเข้ายุ่งกับคุณก็ตามนะครับมันก็เป็นเพราะเสน่ห์ที่คุณดึงดูดเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณและคู่รักยังมีทิศทางที่ไปกันได้ดีนะครับมองไปในความหวังร่วมกันแล้วก็ปรับจูนหาจุดตรงกลางร่วมกันได้ดีอยู่ยึดตรงจุดนี้ไว้นะครับอย่าไปแคร์นะครับผมใครเข้ามา ดีไม่สนใจอ่ะถ้ายิ่งอย่างนั้นนะครับคนรักของคุณก็จะยิ่งแบบโอ้โหโอเคเลย อืมนึกออกไหมครับคุณไม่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 ตื่นกลัวนะไม่ตื่นกลัวกับทางเลือกทั้งของเขาทั้งของเรานึกออกไหมครับเขามีเขาเขาเขามีเหรอฉันก็มีเสน่ห์ของฉันได้เหมือนกันนะถ้าคุณมีทางเลือกฉันก็มีทางเลือกของฉันได้เหมือนกันนะอ่ะสนุกกับทางเลือกในชีวิตนะครับอย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามที่คุณคิดนะครับเพราะถ้าคุณไปยึดติดอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คุณทุกข์เองนึกออกไหมครับมันก็จะทำให้คุณไม่สนุกกับการใช้ชีวิตไม่สนุกกับความรักและก็จะทำให้ยิ่งผลักเขาออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องแก้นะครับแก้ที่ตัวคุณก่อนเลยแก้ที่คนรักบางทีมันทำอะไรไม่ได้แก้ที่คุณเลยถ้าคุณคิดมากก็เลิกคิดมากนะครับผมถ้าคุณมีใครคุณก็ปรับจูนอธิบายก็แค่นี้เองนะครับทำความรักให้เป็นเรื่องง่ายนะครับผมสนุกกับการใช้ชีวิตนะครับและชีวิตของคุณก็จะรุ่งโรจน์โดยเฉพาะกับเรื่องความรักอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับ ก็ โอเคนะถือว่าเกณฑ์ดีมากๆเลยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับแล้วก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมองไปในอนาคตร่วมกันได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงความรักคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่เนี่ยเขาจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและกลางๆแล้วกันนะครับผมมีความปั่นป่วนเล็กๆนะแต่สุดท้ายแล้วก็ค่อนข้างจะไปกันได้ดีนะครับเอาต่อไปเอาคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับคนที่สถานะไม่ชัดเจนในเดือน กรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับอขอดวงความรักนะครับ ของ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวพุธกลางวันด้วยนะครับผม ขอดวงความรักคนที่สถานะยังไม่ชัดเจนนะครับ สำหรับความรักของคนที่มีคนคุยหรือสถานะยังไม่ชัดเจนนะโหเปิดเดือนมาก็มีภาวะของการไปไล่ตามความรักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาซึ่งหมอตุลบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับความรักที่ดีจะต้องดึงดูดเข้าหากันนะครับถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปนั่งไล่ตามไปนั่งโหยหาไปนั่งขาดแคลนแบบโอ้โหต้องการเหลือเกินกับความรักนะครับอันนั้นจะไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับผมจะมีพลังงานของการไปไล่ตามนะไม่ว่าจะเป็นการตามจิกตามหึงตามหวงหรือว่าความต้องการนะครับความขาดแคลนนะโหยหาความรักไม่ดีอย่างแน่นอนถ้าเป็นฝั่งคุณทำต้องลดตรงนี้ลงให้จงด่วนเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีความแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับมีไพ่ของตัว King of Swords เนี่ยหมายถึงว่าความเด็ดขาดในการตัดสินใจซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยนะแปลว่าบางวันนะครับคุณก็แข็งขึ้นมาได้นะครับบางวันก็โหยหาซะเหลือเกินนะอยากให้เขาแบบว่าสนใจคุณมากนะครับแต่บางวันก็เออไม่สนใจก็ช่างมันนะอาจจะเป็นพลังงานอย่างนี้นะสลับกันไปสลับกันมานะครับในช่วงต้นเดือนนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามโอ้โหความรักคุณสวิงมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะครับโอ้ความรักในช่วงต้นเดือนนี่มีความโหยหามีความอะไร มากลางเดือนปล่อยวางซะอย่างนั้นนะครับอ่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ไม่ไม่ค่อยซีเรียสแล้วคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีปัญหาการงานการเงินมาให้คุณคิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันมีภาพของการที่เป็นผู้ให้ซึ่งกันและกันนะครับมาในช่วงกลางเดือนนะสำหรับ ชาวพุธกลางวันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับอ่าอย่างที่หมอตุลพูดไว้ในหลายๆคลิปนะครับว่าการให้ที่ดีที่สุดนะครับคือการให้มาอยู่คือการให้จากจุดที่เราไม่เดือดร้อนนะครับไม่ใช่ว่าไปทุ่มเทนะครับตามให้ตามรักอันนี้เรียกว่าการให้แล้วก็ต้องการการได้รับกลับมาด้วยนึกออกไหมครับให้จนหมดเนื้อหมดตัวอย่างนี้นะครับเราก็เลยต้องการเธอทำไมฉันให้ฉันทุ่มให้เธอขนาดนี้แล้วเธอไม่ตอบกลับมาฉันทีสักทีอันนี้ไม่ใช่ความรักที่ดีอย่างแน่นอนนะครับความรักที่ดีต้องเป็นลักษณะของการที่ให้จากจุดที่เราไม่เดือดร้อนหรือว่าการแบ่งปันนั่นเองนะครับความรักที่ดีที่สุดจะต้องเริ่มจากการแบ่งปันการเป็นผู้ให้ที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับเราให้ปุ๊บเราได้รับปั๊บก็คือได้รับความสุขทางใจนะครับแต่ต้องให้พอประมาณนะเราต้องตัดสรรมันเกี่ยวกันพันกันหมดนึกออกไหมครับทั้งการเงินทั้งความรักทั้งการงานถ้าคุณมีเหลือคุณก็ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นให้อะไรก็ตามนะอาจจะไม่ใช่เงินทองอย่างเดียวก็ได้นะครับให้ความรู้แบ่งปันความรู้ให้ประสบการณ์ดีๆกับคนรักให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่เราให้แล้วเราไม่เดือดร้อนให้ให้ไปเถอะครับแล้วให้เราก็ไม่ต้องคิดเลยว่าเขาจะให้เรากลับมาไหมนะครับถ้าเขาโอเคคุณดูนะถ้าเขาโอเคกับคุณเขาให้คุณกลับมาอันนั้นแหละคนนั้นอ่าน่าที่จะไปกันต่อนะครับแต่ถ้าให้ไปเท่าไหร่ทุ่มไปเท่าไหร่ให้ให้แล้วให้ไปอะไรแล้วเขาก็ไม่มีการตอบสนองอันไม่ไม่ไม่มีเปลี่ยนอะไรเพื่อคุณเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ทำอะไรเพื่อคุณเลยอันนี้คุณก็จะต้องพิจารณาแล้วว่าคุณสมควรที่จะให้คนคนนี้ต่อไปไหมหรือคุณจะเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นดีอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ชาวพุธกลางวันเช่นเดียวกันอาจจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางนะครับค่อนข้างจะปล่อยวางแล้วก็มีการเป็นผู้ให้ซึ่งกันและกันขึ้นมานะครับในช่วงกลางเดือนแต่อย่างไรก็ตามนะครับผม ไพ่คุณมันออกได้สองหน้าเลยนะครับผมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับอาจจะมีการคุยหลายคนก็เป็นไปได้อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ในช่วงกลางเดือนเนี่ยมันจะดูดีขึ้นมาแล้วนะครับมีการปล่อยวางแต่ปลายเดือนนะก็มีภาวะของการที่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยคุยหลายคนก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคุณก็เป็นไปได้นะแต่อย่างไรก็มีพลังของการที่ตื่นรู้ขึ้นมาด้วยนะครับมีพลังของเมจิเชียนนะครับทำให้นะครับผมคุณจะใช้เหตุใช้ผลมากกว่าใช้อารมณ์ถึงแม้มันจะเจ็บๆนะแต่ก็เจ็บจากการคาดหวังของคุณเองนะครับอาจจะมีถ้าถ้าเป็นคุณเนี่ยอาจจะอาจจะไปเจอทางเลือกใหม่ในชีวิตก็เป็นไปได้นะครับถ้าคนคนนี้นะที่คุณกำลังโฟกัสมันไม่ชัดเจนคุณไปรอเลยนะปลายเดือนเพราะว่าฟ้าส่งมาให้คุณแล้วนะครับคุณจะได้เจอคนใหม่อย่างรวดเร็วนะเป็นสองไม้เท้านะครับผมแล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่ารอบใหม่นี้นะครับให้ใช้สติใช้เหตุผล มากกว่าใช้อารมณ์มากกว่าใช้ความต้องการความขาดแคลนนะอ่ะคุณมีประสบการณ์แล้วนะครับจากความเจ็บปวดจากการที่คุยแล้วเขาไม่สนใจคุณนะครับไปคาดหวังสูงจนเกินเหตุนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มไปคุยกับคนใหม่นะครับคุณก็จำเป็นจะต้องปรับตัวนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นคนเดิมนะเป็นคนเดิมที่อ่ะคุณคุยอยู่นะครับผมเขาจะทำตัวดีขึ้นนะครับเขาจะเริ่มที่จะคุยอะไรกับคุณมากขึ้นนะครับแต่คุณจำเป็นที่จะต้องลดความคาดหวังนะครับอย่าไปคิดว่ามันจะสมบูรณ์แบบนะครับผมมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ถูกใจคุณนะครับไม่ว่าคุณจะคุยคนเดียวหรือคุยหลายคนก็ตามนะครับเพราะว่าตัวของคนที่คุณกำลังโฟกัสเนี่ยเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะถ้าถ้าคุณคุยคนเดียวนะก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะคุยหลายคนก็เป็นไปได้เผื่อใจไว้เจ็บสักหน่อยนะครับอย่าไปคาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้อง perfect หมดนะครับเป็น perfectionist ไม่ดีแน่นอนนะครับอย่าไปคาดหวังถึงผลลัพธ์นึกออกไหมครับถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยให้อะไรไปแล้วก็ให้ไปอย่างนั้นแหละเขาจะเลือกคุณหรือไม่เลือกคุณคุณก็เปิดทางเลือกให้เขาถ้าเขาไม่เลือกคุณคุณก็ไปเปิดทางเลือกใหม่ฟ้าส่งคนดีๆมาให้คุณอย่างแน่นอนนะเพราะคุณทำแต่สิ่งที่ดีนึกออกไหมครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะครับถ้าคุณมีทางเลือกที่อ่าโอเคนะครับแล้วคนที่คุณไม่โอเคนะคุณก็ตัดไปได้เลยนะครับดูแล้วบอกว่าไม่นั้นก็ชัดเจนกับเขาไปเลยว่าเฮ้ยเธออย่าไปกักนะครับอย่าไปกักอย่าไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหคนมาลุมรักมาลุมจีบฉันฉันจะต้องโอเคหมดอะไรอย่างนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะไม่เหลือใครเลยนะครับเป็นเป็นเจ็บดาบปักหลังก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะครับใช้เหตุใช้ผลอย่าอย่าใช้อารมณ์อย่าเอาแต่ความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ก็จะทำให้ความรักของคุณดีงามอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะครับ อ่ะยังไงก็มีเกณฑ์นะครับที่ปลายเดือนนี้รู้ผลแน่นอนนะครับผมสำหรับชาวคนที่มีคนคุยเอาต่อไปมาดูความคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับขอดวงความรักนะครับ ของคนโสดนะครับ ที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับขอดวงความรักชาวโสดนะครับ ที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับ ขอดวงความรักคนโสด ที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักคนโสดนะครับโอ้โหคนคุยนี่เขาค่อนข้างจะดุเดือดนะคนโสดอ่ะคุณคุณเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวนะครับในช่วงต้นเดือนนะถามว่าบางคืนคุณเหงาไหมเหงานะบางวันก็ว้าเหวนะแต่ดูท่าทางแล้ว คุณจะคิดมากกับเรื่องอดีตที่ผ่านมานะครับมันย้อนรอยความเจ็บปวดอาจจะเป็นไปได้นะครับที่ชาวโสดชาวพุธกลางวันเนี่ยอาจจะเพิ่งเจ็บปวดกับความรักมานะครับหรือถ้าบางคนอาจจะผ่านมานานแล้วก็เป็นไปได้แต่มันยังคิดมากอยู่นะครับแล้วคุณก็ยังไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครใหม่เลยนะครับเป็นพลังงานของการที่อยากจะอยู่เพียงลำพังนะครับใครเข้ามานะถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณก็จ้องไปจับผิดเขานะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็รู้สึกอยากจะโฟกัสกับการงานนะใครเข้ามาคุณก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะครับเหนื่อยกับการที่จะต้องไป ต่อสู้แข่งแย่งกับคู่แข่งนะมีคนนู้นคนนี้มาจีบนะคนที่คุณไปชอบเขาก็ไม่ชอบคุณคนที่คุณไม่ได้ชอบก็มาตามคุณคุณจะเบื่อหน่ายนะครับเป็นพลังงานของความเบื่อหน่ายของความเครียดของความรู้สึกไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับความรักนะครับและก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไปจนถึงกลางเดือนนะครับผมมีคนเข้ามาไหมมีเข้ามานะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ถูกใจคุณซะด้วยนะครับแต่มันก็ยังไม่มีความชัดเจนนะอาจจะมีการลักษณะของคนที่เข้ามานะก็อย่างที่บอกนะครับคนที่ถูกใจคุณเขาก็ดูไม่ยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณแต่คนที่ไม่ถูกใจคุณคุณก็ยังไม่โอเคนะครับจะมีพลังของการจับผิดหวาดระแวงนะครับแล้วก็พลังงานของความไม่ชัดเจนแต่มีเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจใช่เลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ต้องต้องรอถึงประมาณสักกลางๆเดือนนะครับแต่ว่าคนคนนี้เข้ามาก็ยังนะครับยังไม่ได้เริ่มต้นความอะไรกับคุณเลยนะแล้วก็อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับ ปลายเดือนนู่นแหละครับผมมีเกณฑ์นะครับผมอ่า มีเกณฑ์เลยนะที่คุณจะมีพลังงานบวกหมดเลยนะครับสี่ใบมาบวกมากเลยนะครับคุณจะเจอกับคนที่ถูกใจใช่เลยให้ความชัดเจนกับคุณอาจจะเป็นคนที่คุณเจอช่วงกลางเดือนก็ได้นะครับคนที่คุณถูกใจแล้วก็ยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะครับแต่พอเข้าสู่ในช่วงปลายเดือนนะครับมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับแถมเป็นคนที่คุณรู้สึกถึงความซื่อสัตย์มีพลังงานของ justice ความซื่อสัตย์ไว้วางใจหรือเป็นพลังงานที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับพลังงานของความยั่งยืนนะครับพี่ไม่ได้มาเล่นๆอย่างแน่นอนกับคนคนนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้พบกันอย่างยืนยาวคุณจะได้พบกับความอ่อนโยนกับความรักนะครับค่อนข้างจะอบอุ่นหัวใจเลยนะครับมาดูแลหัวใจคุณเลยนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่สายดูแลนะครับอาจจะเป็นคนที่เป็นสายเปย์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามี King of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะครับแต่จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะมีความหวังกับความรักแล้วก็ทำให้ความเจ็บปวดความอะไรต่างๆนานาของคุณนะ สูญหายไปได้เลยนะครับอ่ะคนโสดนะครับปลายเดือนนี้อ่ามาอาจจะมาตั้งแต่กลางเดือนเลยก็เป็นไปได้นะครับเป็นคนที่ถูกใจใช่เลยมีทั้งความซื่อสัตย์นะครับหน้าที่การงานดีฐานะดีนะครับมีความอ่อนโยนซะด้วยนะครับแถมจริงจังกับคุณซะด้วยอันนี้สำคัญมากๆนะครับเข้ามาแน่นอนนะครับอาจจะมาตั้งแต่ไม่กลางเดือนก็ปลายเดือนรอได้เลยนะครับสำหรับชาวโสดนะครับ อ่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับชาวโสดนะครับคุณจะเจอคนถูกใจใช่เลยในช่วงปลายในช่วงอาจจะกลางเดือนหรือไม่ก็ปลายเดือนนะครับอ่ะและสำหรับในคลิปนี้ก็จบคำทำนายของหมอตุลเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็สามารถกดเข้าไปได้เลยใน playlist นะครับมีการทำนายดวงราศีทำนายดวงความรักแล้วก็ทำนายดวงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวของหมอตุลก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือติดต่อมาทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็สำหรับท่านท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับก็สามารถนะครับผม กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงดีๆอย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม